สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Style Ban Ban ครับ วันนี้นะครับผมได้ทำการเสริมแหนบนะครับ เจ้ารีโว่นะครับหัวเดี่ยว ของเดิมมันก็บรรทุกได้นะครับ แต่ผมใส่ใส่เพิ่มไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ เสริมไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใต้ท้องรถนะครับ เพราะว่าเวลาขึ้นเนินสูงๆเนี่ยครับ หัวมันจะยกนะครับ เหมือนกับล้อล้อมันจะยกนะครับ จะลอยนะครับ ผมก็เลยเสริมอีกเส้นหนึ่งแล้วก็หงายแหนบเดี๋ยวมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมพาไปดูใต้ท้องรถเลยนะครับ อันนี้นะครับอยู่ใต้ท้องรถแล้วนะครับ ปกตินะครับของมันเนี่ยอันนี้อันนี้เสริมไปเนี่ยนะครับเส้นนี้นะเส้นนี้นะครับที่เสริมไปนะครับอ่าปกติเส้นนี้ เส้นนี้มันจะหงายลงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูของเดิม ผมกำลังเปลี่ยนไปได้ข้างเดียวนะครับ อันนี้ครับของเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะอ่าแหนบชุดบนกับชุดล่างนี่ครับจะไม่ติดกันนะครับ แต่ผมนะครับทำการเสริมไปเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้มันติดกันแบบนี้นะครับ เวลาขึ้นเนินหรือว่าดอยสูงๆนะครับ เนินชันๆนะครับ มันจะได้หัวมันจะได้ไม่ยกนะเวลาบรรทุกนะครับสองตันกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ยางนี่นะครับลูกยางกระแทกนี่นะครับเสริมไปหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้นะครับนี่ข้างนี้เสร็จแล้วนะครับเหลืออีกข้างนึงนะครับถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสตอนบรรทุกนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับอันนี้นะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เสริมเสร็จแล้วนะครับอันนี้นะครับอันนี้เป็นรถหัวเดี่ยวของ รีโว่ นะครับ ตัว สี่คูณสี่ นะครับ ตัว โฟร์วิน นะครับอันนี้ครับ เอาไว้ลุยนะครับ ไว้ใส่ของนะครับขนของนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ